สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็ได้เดินทางมาวัดป่าหวายนะคะ มาขอแนวทางของหลวงตาวัดป่าหวายนะคะ หลวงตาวัดป่าหวายนี่เป็นเลขพุ่มนะคะ เลขพุ่มเหมือนเพิ่นบอกว่าจะมีทั้งผู้หญิงกับผู้ชายมาให้นะคะ สอบถามหลวงตา ผู้หญิงนะมักจะแม่นนะคะหลวงตาว่าผู้ชายอาจจะมีเขามีรุดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็บอกเขาเป็นผู้ชายให้นะคะ งวดนี้ผู้ชายมาให้เลขหกโตนะคะ เลขหกโตหางเดียวนะคะ แล้วก็ให้สองตัวล่างนะคะ แล้วผู้หญิงก็มาให้คือกันนะคะผีผู้หญิงมาให้คือเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนตัวของหลวงตาหลวงตาบอกว่าเน้นสามตัวของผู้หญิงนะคะ เป็นตัวใดไปชมน้ำกันนะคะ
จะให้เขาจะ เป็นนิมิตเขาจะเดินมาบอกอย่างนี้นะ
โอ้
ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแบบว่า
จ้ะ
นั่นเฉยๆบอกลอง
อืม
แต่แต่ละงวดนี้จะให้ครั้งเดียวจบเลยใช่ไหมคะหลวงตา
ครั้งเดียว
ไม่ไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มาบอกอีกใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีแบบนั้น มาถามก็บอกตัวเก่าอยู่ก็
อ๋อถ้ามาโค้งสุดท้ายก็คือตัวเก่า
อืม
ตัวเก่ายัง
ไม่มีบางคนโทรมาหานนทิยาว่าตามหลวงตาวัดป่าหวายหน่อยว่าโค้งสุดท้ายเปลี่ยนแปลงตัวเลขไหม
ไม่ไม่
แสดงว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งเดียวจบ
ไม่ไม่เปลี่ยน เราตัวเดียวก็แล้วไปเลย
อืม
แต่ละงวดภูมินี่จะบอกครั้งเดียวจบใช่ไหมคะ
ครั้งเดียวจบ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช่ไหมคะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ไม่ทำอะไรมันเขาก็กวนบอกมันของอันนี้มัน ไม่ได้นะเป็นเราเป็นพระป่าพระธุดงค์ เป็นแต่ในนามเฉยๆบอกไม่ผมนี่ธุดงค์ไปทั่วนะบอก
อืม
ทั้งเมืองเหนือไปหมดแล้วเมืองเหนือมา ยัน อะไรล่ะ อุบลร้อยเอ็ด
อืม
ยโสธร
เออยโส เคยยังเคยไปพักอยู่ตรงไอ้ไอ้
อืมอืม
มันก็หวานหวานอยู่หรอก
ขึ้นขึ้นขึ้นไปหาหลวงพ่อนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
ข้างหลังอีกตัวหนึ่งค่ะตัวใหญ่นั่นน่ะ
นี่แม่มันเนี่ย
อ๋อ
น่ารักมั้ย
นอนอยู่นอนอยู่นอน ไม่ได้คุยกับใครแล้วนอกจากหมา คุยกับหมา
อ่าท่านหลวงพ่อได้เข้ามาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอเจ้าค่ะ
ก็ มันมาอยู่สองหนหนแรกกันนานอยู่หนที่สองนี่มาอยู่ได้สี่พรรษานี่แหละ
โอ้ยโมทนาสาธุเจ้าค่ะโอ้อยู่กัน
สี่สี่พรรษาแล้ว
อืม
สี่พรรษาต่อไปก็ห้าเลย
เจ้าค่ะสาธุสาธุ อยู่สงบเงียบดีเนอะหลวงพ่อ
แต่ก่อนจะ อยู่ข้างนอกนั้นมันไม่ค่อยนั่นเลย มาให้โยมก็ทำกุฏิให้ตรงนี้
อ๋อ
ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะนั่นดีหน่อยมัน แบบไม่ไม่ได้วุ่นวายกับใคร
ค่ะค่ะ
วันพระภูมิเจ้าที่มาหาหลวงตาไหมคะ มาให้แนวทางไหม
มัน จะ มันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันจะแม่นหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะค่ะ
มันมี
ก็มีเข้ามีหลุดค่ะ
มันก็ให้มานะมันหกตัวนั่นแหละแต่ว่ามันจะแม่นหรือเปล่า
ให้หกตัวเลย
อ่า
หลวงตาจำได้ถึงหกตัวเลยเหรอคะ
เขียนไว้แล้ว
อื
อื
ม
ม
มัน
สาธุอืม
มัน แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แปด
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่านั่นแหละ
อืม
เขาเขาให้แค่นั้นแหละ แต่ข้างล่างเขาให้ อะไรล่ะเก้าสอง เขียน
ให้เก้าสองข้างล่าง
เออ เออเขาเขียนไว้ให้แค่นั้น ไม่รู้จะแม่นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่แต่ก่อนอยู่นี่
ศูนย์ห้าไหมหลวงตา
อ่าการเดียวกันนั่นแหละ
อย่างงวดที่แล้วก็
ภูมิภูมิอยู่นี่ แล้วแต่อารมณ์ของเราถ้ามันจะก็มาเขาจะเดินมาบอกเลย
ค่ะ
อืม
บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดก็เป็น
อ่ามันเป็น
ภูมิที่เดียวกันใช่ไหมคะ
อ่าเป็นที่เดียวกัน
อืม
ปูคนเก่าละปู ปูแบบว่าเป็นได้ทุกอย่างนะ เป็น เป็นหมูเป็นเสือเป็นอะไรได้หมด
เออคือ
อืม
ถ้าใครว่าไม่กลัวนี่แสดงให้เห็นเลยแหละ
คือ
อื
อืม
ม
มาเออนอนไหนผมก็ไม่กลัวไม่ใช่หรอกอย่าว่าอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วเขามาจริงๆเลย
ค่ะ
มาไม่มาเราเป็นเสือมากวน
โอ้
หนีกลางคืน
ยคุณลอง
หนีกลางคืน
ภูมิลองอื
อืมไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
ม
อ่าอยู่นี่มันเป็นหมู่บ้านเขาหมดเลยนะเนี่ยแถวแถวเนี่ย
อ๋อเหรอโอ้
กวนหลวงพ่อแล้วมันไม่ดีมันเป็นบาปเป็นกรรมไม่เอาหรอก
อืม
เขาก็นั่นไป ถ้าวันไหนไม่จุดธูป นะ มาทันที แต่ก่อนมันออกสี่ห้านะเขาบอกว่า สี่ห้าเมืองผีไม่มีขายเขา
อืม
ทีนี้อ้าว แล้ว เมืองมนุษย์มันก็ต้องมีนะมั้งก็ไปหาเอาออกมาสี่ห้าจริงๆเลย
อืม
อืม
แล้วแล้วงวดที่ศูนย์ห้าเขาพูดว่ายังไงหลวงตา
เขาเขาก็ เขาบอกไอ้อะไรนะมันบอกมันมันบอกแปดศูนย์ห้านะเขาบอกแค่นั้นนะแล้วก็ไป
อืม
นี่แต่ถ้าถ้าผู้หญิง มีผู้หญิงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไปแล้ว เขามายืนอยู่ข้างห้องน้ำบอกว่า หลวงปู่จะกลับไปแล้วนะจะกลับไปไหน กลับไปประเทศลาว <laughs> โอ้โหคือไปไกลถ้าไปยังไงล่ะขี่รถไปเขา ก็มีรถในเมืองผีนี่ก็มีรถเยอะเลย
อืม
อืม
เออ รู้จักเมืองลาว
บางครั้งผู้หญิงก็มาบอกใช่ไหมหลวงตา
ผู้หญิงเนี่ยบอกจะแม่นมาก
อ๋อผู้หญิงนี่จำแม่น
สามตัวเลยนะ
ค่ะ
แต่แบบไอ้
อืม
ตอนนี้เขากลับประเทศลาวแล้วไม่ได้มาบอกแล้ว
เขาเขากลับประเทศเขามาลาบอกจะ
อืม
มาลาหลวงปู่จะกลับไปประเทศลาวก่อนเลย
อ๋อ แต่ผู้ชายนี่บางครั้งก็แม่นบางครั้งก็ไม่
อ่าอันนี้ปู่ปู่ใหญ่อยู่เนี่ยออกไอ้ห้าศูนย์สาม
มีเข้ามีหลุดใช่ไหมคะ
ไม่รู้ของใครจะแม่น
เมื่อคืนนี้ก็เป็นภูมิเหมือนกันใช่ไหมคะหลวงตา
อ่าเป็นภูมิกาลูกน้อง ปู่อื้มอยู่นี่แหละ
บอกห้าศูนย์
อืม
แต่ว่าดุนะไอ้สองคนมือซ้ายมือขวาเขาเนี่ยดุ
สาม
อืมโอ้
อยู่อยู่ยากตรงนี้ถ้าถ้าไม่ปฏิบัติ
โอ้เจ้าค่ะ
แสดงว่าคนหนึ่งบอกหกตัวอีกคนหนึ่งบอกสามตัวใช่ไหมหลวงตานนทิยาเข้าใจไม่ผิดเนาะ
อ่าไม่ อ่าไม่รู้จักของใคร
ไม่รู้ของใครจะเข้า
ผีเป็น
จะ
หลวงปู่ของเรา
ที่โทรไปบอกลูกชายอยู่กรุงเทพก็มีแต่
ไปได้นะ
ไอ้ ไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรไอ้แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าสองข้างล่างอันนี้
ปู่มีมียักษ์มาหาไหมปู่
ยักษ์ไม่มีไม่ไม่มีหรอกไม่ ไม่ไม่มียักษ์มีอะไรหรอกมี มีแต่ ภูมิอยู่นี่ภูมิแรงนะ แต่ก่อนมาตั้งวัดใหม่ๆนี่ พวกญาติโยมมาโอ้ยเป็นงูเป็นเสือเป็นหมูมากวนแบบไม่ให้อยู่เนี่ย
อืมโอ้
บางทีแต่ก่อนศาลาเก่าอยู่ตรงนั้นเนาะ ญาติโยมมา อยู่เยอะทีนี้ จานดอกไม้ลอยไปลอยมาจนได้ออกปูไม่ต้อง แสดงอิทธิฤทธิ์โยมก็กลัวว่า
อืม
เขาจะมาไหว้พระเนี่ยนะครับไม่ตันตันทางเขาไม่ได้ ภูมิ ภูมินี่เป็นพวกกุลา ภูมิเป็นคนที่ไหนบอกเป็นกุลาเขาบอก
เวลาโอ้
ศูนย์สามห้าศูนย์สาม
ห้าห้าศูนย์สามนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะหลวงตาที่บอก
เป็นเป็นผู้หญิง
ห้าศูนย์สามนี่เป็นผู้หญิง
อ่า
เอ่อแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะหลวงตา
อ่าหัวหน้าใหญ่เขาละ
ค่ะอ๋อหัวหน้า
ภูมิใหญ่ครับ แต่ว่าส่วนมาก
ภูมิภูมิอยู่ที่นี่
ผู้หญิงจะบอกแม่นนะ
อืม
หัวเราะเหรอ ฉันยังสามสี่สอง
อันนี้เป็นผู้หญิง
อ่ะ
พ่อสงสารลูก
แต่ก่อนเขามาบอกทีหนึ่ง
ไม่ เลขเลขปู่ศรีสัตตะให้ดูเมื่อเช้านี่
มัน
ไม่ให้ให้สามหก
ปีไหนนะมันมาบอกไอ้
ให้สามหก
ห้าหนึ่งสี่มันก็ออกห้าหนึ่งสี่เลยนะที่เขา
ปู่ศรีสัตตนาคราชให้ดูเมื่อเช้าในสามหก
สามหก
มันก็ออกสามตัวเลยเนี่ย
มันก็เลย
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ห้าศูนย์สามใช่ไหม
อ่า
อ๋อผู้หญิงจะแม่นกว่าผู้ชาย ก็ลองมาลุ้นด้วยกันงวดนี้ผู้หญิงกับผู้ชายบอกผู้ชายบอกนี่บอกหกตัวแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งผู้หญิงบอกห้าศูนย์สาม
อืมขอเขาแล้วไม่ใช่ของ
ผู้ชายบอกเก้าสองข้างล่างข้างบนแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นแค่แนวทางเด้อ
ของของปู่
มันเป็นแค่แนวทางก็ ถามก็บอกไปที่ไม่ประกันว่าออกหรือไม่ออก
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าจะออกหรือไม่ออก
เขาว่ามาก็ว่าให้ฟังไปเฉยๆถ้าไม่มีใครถามก็แล้วไปอยู่แต่ว่าอยู่เฉยๆ
ค่ะหลวงตาก็ ค่ะ
หกหกสิบเจ็ด
ค่ะสาธุขอให้
ไม่เอ็มว่าวันที่สิบหกวันครูเลขมันออกวันที่สิบเจ็ด
ขอให้เอฟซีโชคดีนะคะ